สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีพิจิกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของคำว่าการเงินการงานสุขภาพความรักคนในครอบครัวนะคะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot online.com ได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะ แบบส่วนตัวคือ @ninatarot มาได้เช่นเดิมนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ในเดือนนี้นะคะ ไกด์ไลน์ชีวิตของคุณบอกว่า ไกด์ไลน์ชีวิตก็คือ ทุกอย่างราบรื่น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามในช่วงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษข้างหน้านี่บอกเลยว่าราบรื่น ทุกอย่างราบรื่นจริงๆ อิจฉาราศีพิจิก <laughs> ราศีของใครเนาะราศีพิจิกราบรื่นนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าราบรื่นแหละนะคะ โอเค มาดูที่ราศีมีอยู่3ราศีที่จะมีบทบาทในเรื่องราวของคุณนะคะ เดือนนี้จะเป็นราศีเมษพฤษภแล้วก็พิจิก เมษพฤษภพิจิกนะคะ เลขที่ถูกโฉลกจะเป็นเลข5เลข7แล้วก็เลข9นะคะ มาดูไพ่ให้คำแนะนำนะคะไพ่เทวดานะคะไพ่เทวดาให้คำแนะนำกับคุณว่ายังไงบ้างเดือนนี้นะคะ บอกว่าตอนนี้พิจิกอยากจะทำอะไร จงตระหนักถึงความสำคัญของช่วงเวลาและสิ่งนั้นจงรีบทำนะคะ แล้วก็ยืนหยัดกับสิ่งที่คุณจะทำยืนหยัดกับสิ่งที่คุณจะทำแล้วก็คุณจะสามารถเอาชนะปัญหาทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นได้นะคะ ขอให้คุณจงยืนหยัดนั้น แล้วก็การตัดสินใจของคุณในตอนนี้คุณคิดถูกต้องแล้วแหละ คุณจะทำอะไร แล้วมันจะออกมาแบบราบรื่นนะคะ ว้าว ดีมากเลย ไกด์ไลน์ชีวิตแล้วก็คำแนะนำ เรามาดูกันต่อนะ ลิ้นมันเริ่มพันกันละ ลิ้นรัวละ เพราะทำงานแต่เช้า มาขอ10ใบนะคะ ใบแรกนะคะก็คือ5ดาบ 9ไม้เท้านะคะ5ถ้วย 10เหรียญ 7ดาบ 2ถ้วย The Fool The World 3ถ้วยนะคะ สุดท้ายคือ4ถ้วย ในคำแนะนำไกด์ไลฟ์ชีวิตบอกว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นถ้าสิ่งที่คุณน่ะ ยืนหยัดกับมัน จะทำอะไรคุณคิดถูกต้องและสถานการณ์ในช่วงนี้บางทีคุณอาจจะเคยผ่านเรื่องราวของคำว่าการ ทะเลาะ การทะเลาะกันเอาชนะซึ่งกันและกันหรือความขัดแย้งการโต้แย้งอะไรก็ตามนะคะ หรือการโต้แย้งนั้นมันจะอาจจะแบบว่า ไปเจอคนที่ แบบ ดื้อรั้น ใส่เรานะคะแต่นีน่ามองว่าคุณอดทนมากคุณใช้ความอดทนมากๆต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายคุณเซ็งกับคนที่อยู่รอบๆตัวของคุณใครสักคนหนึ่งก็ไม่รู้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเบื่อมันเซ็งมันหงุดหงิด เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่หรือว่าเขาอาจจะแบบโกหกคุณ นะคะโกหกหรือว่า ทำให้คุณต้องไปแก้ปัญหาเคลียร์ปัญหาอยู่ตลอดเวลาจนถึงวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าต้องลุกออกมาลุกขึ้นมาพูดมาคุย คนคนนั้นนีน่ามองว่าเป็นคนในครอบครัวของคุณด้วยซ้ำนะคะเป็นคนในครอบครัวจริงๆที่ผ่านมาหรือณปัจจุบันเนี่ยพิจิกอะทำเพื่อครอบครัวมาตลอด นะคะทำเพื่อครอบครัวตลอดเลยแต่ทำไมในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่รู้สึกว่า เหมือนทำอะไรลงไปก็เหมือนมีแต่คนเอาปัญหามาให้ มีแต่ คนแต่คอยจ้องแต่จะทำร้ายจ้องแต่จะขัดแย้งกับเราอยู่ตลอดเวลาจ้องแต่จะหักหลังพิจิกจะโดนคนที่ ไว้ใจคนที่อายุน้อยกว่า มากๆหักหลังอยู่ตลอดเวลา หักหลังแทงข้างหลังตลอดเวลาบางทีคุณก็ไว้ใจเชื่อใจเขาจนมากมากจนเกินไปอ่ะ นะคะเรามาดูเรื่องของบริวารญาติพี่น้องอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือมันจะมีคนที่เอาปัญหามาให้แล้วก็ ทรยศ ไม่พูดความจริง หักหลังเรา นะคะด้วยความที่เขา ดื้อแล้วก็ อีโก้สูงคิดว่าตัวเองอะถูกต้องเก่งเขาจะเอาปัญหาพวกนี้มาให้กับคุณแล้วคุณก็ต้องมาแบบเถียงกับคนเนี้ย นะคะมันเป็นอะไรที่แบบเบื่อหน่ายมากนะคะให้ระวัง ส่วนในเรื่องของสุขภาพของพิจิกอะในช่วงนี้อะ คือน่าอยากให้ระวังเรื่องของคำว่ามีอาการเจ็บไหล่ปวดไหล่ทั้งสองข้างนะคะแล้วก็มีอาการหูอื้อเจ็บหู นะคะหรือว่าผมร่วงเยอะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็บางคนอาจจะแบบว่าเผลอกัดลิ้นตัวเองลิ้นเป็นแผลร้อนใน กระดูกสันหลังนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ เกี่ยวกับ กระเพาะลำไส้มดลูกบางคนอาจจะเป็นริดสีดวงอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือสุขภาพถ้าเป็นสุขภาพ ของบริวารคนใดคนหนึ่งในบ้านจะมีคนคนหนึ่งปวดหลังอยู่บ่อยๆแต่ถ้าเป็นสุขภาพคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะช่วงนี้ให้ระวังคุณแม่เป็นหลักคุณแม่จะป่วยง่ายมากนะคะ กระเพาะลำไส้คุณแม่นะคะเกี่ยวกับโรคกระเพาะลำไส้อะไรประมาณนี้กรดไหลย้อนอะไรประมาณนี้นะคะ ให้คุณแม่กินน้ำเยอะๆนะคะ ส่วนเรื่องของคนรักนะ ก็คือ มองว่า พิจิกอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจเป็นชาวต่างชาติ หรือมีคู่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าเจอคนไทยในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เช่นกัน นะคะอ่ะโอเค เรามาดู เหนื่อยก็ต้องอดทนใช่ไหมคะพิจิก อ่ะเรามาดูกัน มาดูที่การเงินกันนะคะ ต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง ต้นเดือน การเงินเนี่ย ถามว่าเข้าเยอะไหมออกเยอะเหมือนกัน แต่คุณค่อนข้างที่จะ มี การวางแผนเรื่องของการใช้เงินอยู่เหมือนกันนะ เพราะคุณรู้ว่าเอ้ย ต้นเดือนเนี่ยเงินฉันเข้าแค่นี้ ฉันต้องใช้แค่ประมาณนี้แหละ มีการยับยั้งชั่งใจเรื่องของการใช้เงินนะคะ แล้วก็ บางครั้งนะคะ คุณอาจจะหมดเงินไปเพราะบริวารเพศหญิงนะคะ ส่วน กลางเดือน เงินที่รออยู่ จาก ผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณรอเงินก้อนหนึ่งจากผู้ชายคนนี้ โอกาสที่จะได้กลางเดือน เรียกได้ว่า ไม่ได้ ไม่ได้ ถ้าเขายืมเงินคุณไปนะ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวกลางเดือนมาให้ ไม่ได้ ส่วนคุณเองจะมีเงินเข้ามากลางเดือนไหม มีไหม มีเข้ามาจากการขายของทางออนไลน์ หรือว่าจากงานที่คุณรับจ็อบเพิ่มเติมก็ตามนะคะ จะมีเข้ามาแต่ว่ามันก็จะหมดไปเยอะ จากตัวเองนี่แหละ ไม่ได้หมดเพราะคนรอบข้าง จะหมดไปเพราะตัวเราเอง ส่วน สิ้นเดือน ปลายเดือนหรือสิ้นเดือน เงินเข้าเยอะ แล้วก็มีเก็บเยอะ แต่ให้ระวังแค่บริวารนะคะ บริวารเนี่ยที่น่าบอกอะคือตั้งแต่ต้นเดือนจะเป็นผู้หญิง กลางเดือนเป็นผู้ชาย คนที่หยิบยืมเงินไป สุดท้ายก็ไม่คืน พอปลายเดือนมาก็คือ คนเหล่านี้ เรียกได้ว่าหักหลังคุณ ไม่ได้คืนหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณยังมีเงิน มีกิน มีใช้ มีเก็บอยู่จากน้ำพักน้ำแรงของคุณนั่นแหละนะคะ ปลายเดือนการเงินดีนะคะ เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะ ไม่ได้เกิดจากคำว่าลูกหนี้เอามาใช้หนี้นะคะ หรืออาจจะเกิดจากการมีโชคมีลาภก็ได้ช่วงสิ้นเดือน อ่ะ เรามาดูกันต่อที่การงานนะ การงานนะคะ ต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง ต้นเดือนเนี่ย งานใหม่ไม่ได้มีเข้ามาหรอกแต่ว่าเป็นงานเก่างานเดิมที่ทำอยู่ก็มีการสะสางแล้วก็เคลียร์งานนะคะส่วนลูกน้องบริวารเนี่ย มีเรื่องให้หนักใจไหมมีเรื่องให้หนักใจแต่ว่าคุณก็ยังคงที่จะสามารถควบคุมหรือ control เรื่องราวของบริวารได้อยู่นะคะ หรืออาจจะหมายความว่าถ้าเป็นนักธุรกิจนะขายของก็ตามอะไรพวกนี้ ต้นเดือนเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่แบบว่า ลูกค้าใหม่ จะไม่ค่อยมีเข้ามาจะเงียบๆแต่ว่าคุณจะได้ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าๆเดิมๆที่กลับมาสั่งของสินค้าอะไรของคุณมากกว่านะคะแต่ว่าก็ประมาณ 60% นะ ของงานที่คุณทำ 60% ก็ถือว่าเยอะอยู่มันเกินครึ่งอยู่แล้วนะคะ ช่วงกลางเดือนล่ะ กลางเดือนเนี่ย กลางเดือน ลูกค้า 50% ที่จะวนกลับเข้ามา 50% นะคะ มันมีงานโปรเจกต์งานใหญ่เข้ามา หรือมีออเดอร์ใหญ่เข้ามาซึ่งคุณจะต้องเคลียร์ ค่อนข้างหนัก <laughs> ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน ช่วงกลางเดือน มีงานใหญ่มีโปรเจกต์รอคุณอยู่แล้วคุณต้องทำเองนะคะถ้าใครที่ขายของออนไลน์ขายของอะไรแบบไหนก็ตามเป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดก็ตามนะคะก็มองว่าจะมีลูกค้าอยู่ประมาณ 50% ของการซื้อสินค้านะคะช่วงปลายเดือนล่ะสิ้นเดือนมาแล้วเป็นยังไงงานเนี่ยดีไหม สิ้นเดือนเนี่ย มีเงินเก็บไหมยังมีเงินเก็บอยู่ แต่ว่า คุณได้เงินมาจากการทำงานของคุณคุณได้เงินมาก้อนหนึ่งคุณจะรู้สึกว่า ลังเลกับการที่ต้องจ่ายบางสิ่งบางอย่าง คือน่ามองว่างานของคุณนะมันเหนื่อยสิ้นเดือนงานคุณเหนื่อยมากแล้วก็มีงานแบบด่วนเข้ามาด้วย มีงานแบบด่วนเข้ามา แล้วบริวารที่จะเข้ามาช่วย support คุณน่ะเป็นผู้ชาย แต่ช่วยแบบเต็มร้อยไหมไม่เต็มร้อยคุณจะมีบริวารผู้ชายนะคะเข้ามาช่วย support หรืออาจจะหมายถึงว่ามีลูกค้าเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ มาสั่งซื้อสินค้าอะไรแบบนั้นนะคะ อันนี้คือช่วงสิ้นเดือนนะ แต่โดยรวมมองว่า คือมองว่ามัน ต้นเดือน 60% งาน กลางเดือนก็ประมาณ 50% 40-50% พอมาปลายเดือนเนี่ยคือ งานเข้าอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะ มันจะน้อยกว่าต้นเดือนกับกลางเดือนนะคะอันนี้คือเรื่องงาน เรามาดูกันต่อนะที่ ความรักกันบ้างนะคะ ความรักนะคะก็เป็นคนโสด คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจไหม ไม่อะ คนโสดเพิ่ง มันไม่เชิงว่าแยกทาง แต่แค่รู้สึกว่ามีเรื่องมีปัญหา แล้วก็ขอแยกกันอยู่ ทะเลาะกันมาก เอาชนะกันแบบสุดๆเลย บาดเจ็บทั้งคู่อะ มองว่าแบบนั้น แล้วเขาก็อารมณ์ร้อนมาก คุณเองก็อารมณ์ร้อน ต่างคนต่างอารมณ์ร้อน การที่จะ return กลับมาคุยกัน มาเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่งคงไม่มีอะ เพราะฉะนั้นคนโสดก็เจ็บๆไปนะคะ ยังไม่เจอคนใหม่ คนที่สถานะไม่ชัดเจนล่ะ เป็นยังไงบ้าง สถานะไม่ชัดเจน มองว่าคุณน่ะมีความชัดเจนมากๆ แต่ฝั่งของเขาอะ ชัดเจนไหม ก็ชัดเจนในระดับหนึ่ง แต่ว่าเขายัง คิดเยอะอยู่อะ ของความชัดเจนนะคะ คิดเยอะอยู่ แล้วก็ที่สำคัญ ต่างคนต่างฝ่ายก็โฟกัสในเรื่องของคำว่าหน้าที่การงาน ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ โรแมนติก ไม่ได้ละเลยในเรื่องของ การเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะ เพียงแค่ว่า เหมือนต่างคนก็ไม่ต่างรีบร้อนน่ะ นะคะ ต่างคนต่างก็ไม่ได้รีบร้อน นะคะ คุณเองน่ะรักเดียวใจเดียวมั่นคง แล้วก็อยากจะชัดเจนกับคนนี้มากๆ แล้วคุณก็รอ มีการรอคนคนนี้แหละว่าคนนี้แหละคือใช่ คนนี้แหละคือจะเป็นคนที่จะมาเป็นครอบครัวนะคะ แต่เขาอะลังเลอยู่ มันไม่เชิงว่าลังเลหรอก แต่เขาแค่ มันเป็นสภาวะแบบ ดูๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคู่ของคุณดูๆไปก่อน <laughs> อ่ะ โอเค มาดูคนที่มีคู่กันบ้าง เพราะฉะนั้นคุณกับเขาก็ยังอยู่กันแบบนั้นแหละนะ มาดูคนมีคู่บ้าง คนมีคู่ ทำไมอะ คนมีคู่ คุณ หันหลังให้กับคู่ของคุณ แล้วก็ เหมือนคุณรอโอกาส รอจังหวะดีๆ สักอย่างหนึ่งอยู่ในตอนนี้ คุณน่าจะโฟกัสเรื่องของคำว่าการเงินกับการงานมากๆเลยนะช่วงนี้นะ ไม่ได้โรแมนติก คุณโฟกัสแต่เรื่องเงินกับเรื่องงานอย่างเดียวจริงๆ จนลืมที่จะใส่ใจ คนรักของตัวเอง ลืมโฟกัสเขา ส่วนเขาเองอะ ก็นิสัยดูเด็กมากเลยนะ คู่ของคุณเนี่ย นิสัยเด็กแล้วก็ จริงจังอะ แต่ถามว่ามีปัญหาทะเลาะกันไหมก็ไม่ได้มี แค่ไม่ได้หวานเท่านั้นเองนะคะ โอเค อันนี้คือเรื่องราวของพวกคุณนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับทุกคู่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้จงอยู่ในคำว่าศีลห้านะคะ เจอกันใหม่นะคะใน EP หน้า ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ